ดูบรรยากาศ คนเดินเที่ยวกัน กะละแมเขาย้อยมาถึงนี่ ก็ผมลืมตั้งกันสั่นก่อนจะไลฟ์สด
ป้ายธนาคารกสิกรพระจันทร์คุยเลย เห็นมาชัด
นี่ก็อาจจะเป็นตลาด ที่เขาจัดบูธนะ
พระจันทร์อะไรฝั่งนั้นด้วย
นี่ก็ข้าง วังแต่จะไม่เข้าเดี๋ยวผมจะไปดู พระตำหนักอะไรไหมกับบ้านวิชาเย็นนะ เพราะว่าอันนั้นเขาก็ประดับไฟแต่ง นี่สวยเหมือนกันส่วนของขายก็เหมือนกับ งานกาชาดอันนี้มันงานกาชาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปบ้านวิชาเย็นเขาบอกแต่งไฟสวยงามมากตอนคืน จะไปดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้เพิ่งแตกลังนะ การแสดงเขาจบไปแล้วคนก็เริ่มเบาต่างจังหวัดถือว่าเบา ถ้าอย่างเยาวราชเมื่อคืนแน่นเพียบ <laughs> เดินแทบไม่ได้ ดูร้านขายของ เดี๋ยวใกล้จะถึง อันนี้ไม่ใช่บ้านวิชาเย็นครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก ตรงนี้ครับก็สวยเหมือนกันเห็นมองเห็นไกลๆสวยมากอย่าเพิ่งไป ก็แต่งไฟไว้สวยมาก นู่นป้าแว่นนะป้าแว่นสวัสดีครับ มีรถไล่หลัง ก็ ด้วยชุดไทยมันก็แพงครับเช่า300 500 ไป10 คนจะเห็นคนใส่ชุดไทยชุด เสบียงเที่ยวเหมือนกัน เนี่ยอันนี้กินเจ๊กๆ นะ ตรงนี้เขาทำอะไรไม่รู้ เขาวาดรูป วาดรูปเหมือนสมเด็จพระนารายณ์
เราเดินแยกตั้งนาน
ก็ ดูตรงนี้ครับ อย่าเพิ่งไป ตรงนี้สวยครับ เก่งยังไงเนาะป้าแว่น พรุ่งนี้เจอกันที่นครสวรรค์อีกวันหนึ่งครับ งานก็กำลังมีปัญหาหน่อยๆ แต่ก็อาจจะดันไปนครสวรรค์ตรุษจีนปากน้ำโพอีกวันหนึ่ง อ๋อ <laughs> พวกที่ใส่ชุดไทยเหรอ อันนี้จะให้ดูนะครับ อันนี้ผมลืมชื่อมันคืออะไรไม่รู้ เป็นปราสาทอีกอัน น่าจะสร้างสมัยลพบุรีนั่นแหละครับ พร้อมปางสามยอด ตรงนี้ประดับไฟสวยมากนะครับ ประดับดอกไม้สวยด้วย ตรงละ ตอนเข้าไลฟ์ผมลืมใส่ระบบกันสั่นไว้ครับ เดินก็อาจจะเต้นมั่ง ตรงนี้ดูเขาประดับตรง เดี๋ยวผมจะไปดูบ้านวิชาเย็นเนี่ยเขาบอกว่าสวย จะสวยขนาดไหน ปราสาทแขกครับรู้แล้ว ไม่เป็นไรครับ อันนี้ดอกทิวลิป ร้อนๆเขาก็อุตส่าห์เอาปลูกได้ ทิวลิปจริงๆไม่ใช่กระดาษนะครับ
ไปเลยเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าโน่นแหละ
นึกชื่อออกแล้วครับ ปราสาทแขกครับ ก็สวัสดีนะครับ ปราสาทแขกครับ พระปราง พระปรางแขก ก็ ประมาณนั้น คนไม่เยอะถ่ายรูปสบาย คนเริ่มน้อยแล้ว <laughs> ไข่เค็มไม่สพอพี่ ก็ ถ้า100คนว่างก็คงยากอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมจะเลยไปดูบ้านวิชาเยนตอนกลางคืนครับ ซึ่ง มันมี ถ้าจริงจริงๆถ้าศึกษาประวัติศาสตร์ มันเกี่ยวโยงกันกับการ ล้มล้างอำนาจของสมเด็จพระนารายณ์ด้วย